คะพี่รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทนะตัวนี้เป็นเดทผ้าลินินผสมฝ้ายนะคะพี่ข้างหน้าของเขาจะเป็นงานปักทั้งหมดเลยนะไม่ใช่งานสกรีนนะคะพี่งานเป็นคอปกนะคะพี่แล้วก็ดุมข้างหน้าสามเม็ดแกะได้จริงทุกเม็ดเลยนะคะแขนนะใหญ่ใส่สบายค่ะพี่ไม่ต้องกลัวนะงานเป็นของสาวอวบนะส่วนด้านหลังนะคะพี่เป็นผ้าเรียบๆแบบนี้ค่ะเป็นผ้าลินินผสมฝ้ายนะพี่เนื้อผ้าของเขานะคะพี่ไม่ยืดนะคะและตัวนี้ผ้าจะไม่มีซับในนะคะพี่ ส่วนด้านหน้าก็เป็นงานปักทั้งหมดเลยสวยๆแบบนี้นะคะพี่รุ่นนี้นะคะพี่อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวอยู่ที่สามสิบเก้านิ้วนะคะเป็นชุดเดทนะเป็น free size ค่ะพี่มีไซส์เดียวแนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปนะคะพี่ไซส์สวยจะอกเล็กกว่านี้ก็ใส่ได้นะคะพี่เป็น feel ใส่สบายๆนะรุ่นนี้เขาจะมีกระเป๋าเก๋ๆให้นะคะพี่ตัวนี้นะทั้งสองข้างใช้งานไม่ได้นะคะพี่ตัวนี้กระเป๋าเขาตื้นนะอกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวชุดสามสิบเก้านิ้วค่ะขอจัดพิเศษให้เลยนะคะพี่เอาไปใส่ได้เลยสองสามเก้าเท่านั้นค่ะพี่เอาไปแค่สองสามเก้านะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะเวลาพี่จะสั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะขอคนเข้าใจค่ะพี่เราไลฟ์อยู่กับแสงนะคะสีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะเดี๋ยวเราจะมีรหัสนะคะรุ่นนี้ขึ้นไว้ให้ด้วยเวลาพี่จะสั่งย้อนหลังพี่บอกรหัสและตามด้วยสีให้ด้วยค่ะพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยนะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่เรียกว่าสีดำนะพื้นเขาเป็นสีดำและลายเป็นแบบนี้นะคะสองสามเก้าเท่านั้นเดี๋ยวสีต่อไปนะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะคะพี่อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วนะคะพี่ความยาวชุดอยู่ที่ สามสิบเก้านิ้วค่ะสีขาวนะสีต่อไปถ้าพี่จะรับสีนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีกลีบบัวนะคะตัวนี้นะ ถ้าพี่รับตัวนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีส้มนะคะตัวนี้จะเรียกว่าสีส้มนะ สีต่อไปนะคะพี่ดูดีๆนะสองสีนี้นะคะถ้าเอาสีอ่อนกว่าตัวนี้ขอเรียกว่าสีครีมนะคะพี่ตัวนี้ขอเรียกสีครีมจะเป็นน้ำตาลอ่อนๆนะพี่นะ สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ขอเรียกว่าสีน้ำตาลนะคะเข้มกว่าจะขอเรียกว่าสีน้ำตาลนะคะ สีนี้จะเป็นเขียวอมฟ้านะคะพี่อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวอยู่ที่สามสิบเก้านิ้วค่ะลินินผสมฝ้ายนะจัดพิเศษให้พี่เลยสองสามเก้าเท่านั้นสีนี้จะเป็นสีโอรสนะคะพี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีโอรสนะ สีนี้นะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าแดงตุ่นๆนะคะตัวนี้นะมันจะอมบานเย็นนิดๆขอเรียกว่าแดงตุ่นๆนะและสีสุดท้ายค่ะพี่ตัวนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีม่วงนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะขอจัดพิเศษให้พี่นะสองสามเก้าเท่านั้นค่ะค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะคะพี่รุ่นนี้เป็นชุดเดทดีนี่เป็นถุงฝ้ายงานปักทั้งหมดเลยอย่างดีค่ะจัดโปรให้เลยสองสามเก้าเท่านั้นอกหน้าผ้านะคะพี่ห้าสิบนิ้วความยาวชุดสามสิบเก้านิ้วค่ะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีม่วงนะคะเดี๋ยวจะไล่สีให้ดูนะคะพี่ สีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้เรียกว่าสีแดงตุ่นๆนะคะตัวนี้นะ สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะขอเรียกว่าสีโอรสนะคะพี่ตัวนี้นะ สีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีเขียวอมฟ้านะคะพี่อกหน้าผ้าของเขาห้าสิบนิ้วนะแล้วก็ความยาวชุดสามสิบเก้านิ้วอะค่ะพี่ถ้าพี่รับสีเข้มกว่าตัวนี้พี่เรียกว่าสีน้ำตาลนะคะพี่พี่ดูดีๆนะคะพี่ต่างกันนะสีเข้มกว่าน้ำตาลสีอ่อนกว่าจะเรียกว่าสีครีมนะคะพี่ดูดีๆนะผ้าเขาต่างกันนะลูกค้าเรียกตามที่บอกจะได้สีตรงแบบเลยนะคะแล้วถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีส้มนะคะพี่ ตัวนี้จะเป็นสีส้มค่ะสีนี้ถ้าพี่จะรับนะคะพี่พิมพ์ว่าสีกลีบบัวนะคะพี่นะ สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะคะพี่ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะคะพี่และสีสุดท้ายค่ะถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีดำนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะจัดให้เลยค่ะสองสามเก้าเท่านั้นนะคะพี่เอาไปใส่ได้เลยค่ะ